สวัสดีครับ ผมเสรีหล่อกันภัยเลขาธิการของสมาคมพระคริสตธรรมไทย ร่วมกับรายการ Living Life หรือชีวิตเปี่ยมล้นในวันนี้ขอมาแบ่งปันพระนะของพระเจ้า จากพระธรรมหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่แปดข้อ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ ครับ
หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่แปดข้อยี่สิบสองถึงสามสิบ
แล้วซาโลมอนทรงยืนอยู่หน้าแท่นบูชาของพระยาเวห์ต่อหน้าชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมด และกางพระหัตถ์ของพระองค์ออกสู่ฟ้าสวรรค์และทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเหมือนพระองค์ในฟ้าสวรรค์เบื้องบนหรือที่แผ่นดินเบื้องล่างผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ผู้ดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยสุดใจ พระองค์ทรงรักษาพระสัญญาที่ทรงให้ไว้กับดาวิดพระราชบิดาของข้าพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์และพระองค์ทรงทำให้พระสัญญาด้วยพระโอษฐ์นั้นสำเร็จด้วยพระหัตถ์ในวันนี้ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลเพราะฉะนั้นขอทรงรักษาพระสัญญาที่ให้ไว้กับผู้รับใช้ของพระองค์คือให้กับดาวิดพระราชบิดาของข้าพระองค์โดยตรัสว่าถ้าเพียงแต่ลูกหลานของเจ้าจะรักษาทางของเขาที่จะดำเนินไปต่อหน้าเราอย่างที่เจ้าได้ดำเนินต่อหน้าเรานั้นเจ้าจะไม่ขาดทายาทที่จะนั่งบนบัลลังก์ของอิสราเอลต่อหน้าเรา เพราะฉะนั้นข้าแต่พระเจ้าแห่งอิสราเอล ขอให้พระสัญญาที่พระองค์ได้ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์คือดาวิดพระราชบิดาของข้าพระองค์เป็นจริง แต่แท้จริงพระเจ้าจะประทับบนแผ่นดินโลกหรือดูสิฟ้าสวรรค์และฟ้าสวรรค์อันสูงสุดยังรับพระองค์อยู่ไม่ได้และพระนิเวศนี้ซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างขึ้นจะรับพระองค์ได้อย่างไร แต่ขอพระองค์สนพระทัยในคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์และในคำวิงวอนของเขาข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงสดับเสียงร้องและคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในวันนี้ เพื่อพระเนตรของพระองค์จะทรงเฝ้าดูพระนิเวศนี้ทั้งวันและคืนคือสถานที่ซึ่งพระองค์ตรัสว่า นามของเราจะอยู่ที่นั่น เพื่อพระองค์จะทรงสดับคำอธิษฐาน ซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์จะอธิษฐานต่อสถานที่นี้ และขอพระองค์ทรงสดับคำวิงวอนของผู้รับใช้ของพระองค์ และของอิสราเอลประชากรของพระองค์ เมื่อเขาทั้งหลายอธิษฐานต่อสถานที่นี้ ขอพระองค์เองทรงสดับจากสถานที่ประทับของพระองค์คือจากฟ้าสวรรค์ เมื่อทรงสดับแล้วก็ขอทรงอภัย
ในพระธรรมตอนนี้นะครับก็เป็นตอนที่กษัตริย์โซโลมอนได้อธิษฐานขอ พระเจ้า อย่างเฉพาะเจาะจงเป็นการมอบถวายพระวิหารและ ขอพระเจ้าทรงกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระวิหารนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราก็คงจะต้องเข้าใจในข้อยี่สิบสองนะครับว่าเมื่อกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยอธิษฐานเนี่ยพระองค์ไม่ได้ก้มศีรษะอธิษฐานแต่พระองค์กางพระหัตถ์ของพระองค์ออกสู่ฟ้าสวรรค์อันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็คือว่าไม่ได้อธิษฐาน เข้าไปที่พระวิหารนะฮะ บางครั้งก็พูดได้ว่าพระวิหารก็เป็นตัวแทนหรือเป็นสิ่งที่ทรงที่กษัตริย์โซโลมอนทรงสร้างเพื่อมอบถวายแด่พระเจ้าและ เหมือนประหนึ่งว่า พระเจ้าน่าจะประทับอยู่ในพระวิหารแต่ในการอธิษฐานของกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยพระองค์ได้ ยกพระหัตถ์ของพระองค์แล้วก็ออกสู่ฟ้าสวรรค์นะก็ กษัตริย์โซโลมอนก็ยัง เข้าใจว่าพระเจ้า หรือที่ประทับอันถาวรหรือที่แท้จริงของพระเจ้าเนี่ยคือที่สวรรค์นี้ก็เป็นท่าของ คนอิสราเอลเมื่ออธิษฐานนะครับเขาจะเงยหน้า ขึ้นสู่ท้องฟ้าหรือสู่ฟ้าสวรรค์นะฮะเพราะว่าในที่นี้บอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเหมือนพระองค์ในฟ้าสวรรค์เบื้องบนนะก็ถึงแม้ว่าสร้างพระวิหารเสร็จก็ยังตระหนักว่าที่ประทับที่ถาวรของพระเจ้านั้นก็เป็นที่สวรรค์นะฮะแล้วก็ยังระลึกถึงคำสัญญาว่าพระเจ้านั้นทรงสัญญาและรักษาคำสัญญา ของพระเจ้าต่อดาวิดพระราชบิดานะฮะแล้วก็ ยังทรงให้คำสัญญานั้นเกิดขึ้น ใน สมัยของ กษัตริย์โซโลมอนเอง โดยสัญญานี้มีเงื่อนไขบอกว่าถ้าเพียงแต่ลูกหลานของเจ้าจะรักษาทางของเขาที่จะดำเนิน ไปต่อหน้าเราอย่างที่เจ้าดำเนินต่อหน้าเรานั้นเจ้าจะไม่ขาดทายาท ซึ่งก็เป็นจริงนะฮะก็กษัตริย์โซโลมอนก็ได้เป็นทายาทของกษัตริย์ดาวิดนะฮะแล้วเมื่อคำสัญญาเนี้ยเป็นจริงและเมื่อกษัตริย์โซโลมอนเห็นว่าพระเจ้าทรงรักษาสัญญากษัตริย์โซโลมอนก็ได้อธิษฐานขอต่อไปนะฮะ ก็ได้พูด ย้ำอีกว่าจริงๆแล้วพระเจ้าอยู่ที่ฟ้าสวรรค์นะฮะ แล้ว เปรียบเทียบกับสิ่งที่ใหญ่โตที่ใช้เวลาสิบสามปีเนี่ยก็เทียบไม่ได้นะฮะ จะรับพระองค์ได้อย่างไรจะรับพระเจ้าได้อย่างไรนะแต่ขอพระองค์สนพระทัยในคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์และในคำวิงวอนของเขา ถูกต้องครับ พระวิหารเนี่ยไม่ยิ่งใหญ่พอกับ ที่จะรองรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่สิ่งที่กษัตริย์โซโลมอนต้องการก็คือขอให้พระเจ้าเนี่ยเฝ้ามองดูพระวิหารที่กษัตริย์โซโลมอนได้สร้างเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็คือ หน้าที่อย่างหนึ่งหรือ บทบาทสำคัญอย่างหนึ่งของพระวิหารก็คือเป็นนิเวศสำหรับอธิษฐาน นะครับเป็นที่ที่คนจะได้อธิษฐานสิ่งที่กษัตริย์โซโลมอนทูลขอต่อพระเจ้าในการมอบถวายพระวิหารเนี่ยก็ขอให้ พระเจ้าเนี่ยสดับฟังคำอธิษฐานเมื่อชนชาติอิสราเอลหรือคนอิสราเอลเนี่ยมาอธิษฐานต่อพระเจ้าที่พระวิหารแห่งนี้นะเมื่อมาอธิษฐานต่อสถานที่แห่งนี้นะขอให้ฟังคำวิงวอนของคนอิสราเอล นะเมื่อเขาอธิษฐานต่อสถานที่นี้คือพระวิหารที่ได้ถูกสร้างขึ้นขอพระองค์เองทรงสดับจากสถานที่ประทับของพระองค์ ที่ประทับของพระองค์จริงๆก็คือที่สวรรค์แต่ว่าให้ทอดพระเนตรลงมาก็คือว่าเมื่อคนอิสราเอลมาอธิษฐานต่อพระเจ้าในพระวิหารแห่งนี้ขอพระองค์เนี่ยฟังจากที่ประทับข้างบนเนี่ย ในคำอธิษฐานเหล่านี้ ก็ กษัตริย์โซโลมอนก็ยอมรับ ว่าพระวิหารเนี่ยไม่ยิ่งใหญ่พอกับพระเจ้าแต่สร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดที่คนอิสราเอลจะได้มาอธิษฐาน และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ หน้าที่หลักอย่างหนึ่งของพระวิหารก็คือเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐาน เมื่อพระเยซูคริสต์ได้ชำระพระวิหารได้ไล่ คนที่ขายนกพิราบ โต๊ะแลกเงินคว่ำลงเนี่ยก็เพราะว่า พระเยซูคริสต์เห็นว่าคนอิสราเอลในสมัยของพระองค์นั้นได้ทำให้พระนิเวศแห่งการอธิษฐานกลายเป็นตลาดเสียไม่มีโอกาสที่จะสงบอธิษฐานต่อพระเจ้าเพราะไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ กษัตริย์โซโลมอนได้สร้างและเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องที่พระเจ้ายอมรับก็คือ พระนิเวศหรือพระวิหารนั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อการอธิษฐาน ครับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนบางกลุ่มบางคณะก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับว่าไป ที่คริสตจักรหรือไปพระนิเวศของพระเจ้าเพื่ออธิษฐาน หลายคนเข้าใจว่าไปนมัสการไปร้องเพลงไปฟังเทศน์เท่านั้นแต่บทบาท ที่สำคัญอย่างหนึ่งของอาคารคริสตจักรก็คือเป็นที่ที่เราจะได้มีโอกาสสงบ อธิษฐานต่อพระเจ้านะก็เมื่อเราไปถึงพระนิเวศของพระเจ้านอกจากสามีธรรมกันแล้วอย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ภายในอาคารคริสตจักรก็คือการอธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าทรง สนพระทัยที่จะฟังคำอธิษฐานของเรา แท้ที่จริงเราจะอธิษฐานที่ไหนก็ได้นะครับแต่การที่เราอุทิศเวลา แล้วก็ไปคริสตจักรเพื่อที่อธิษฐานนั้นก็เป็นการเจาะจงเป็นการอุทิศเวลาอุทิศ ตัวอุทิศสถานที่ให้เหมาะกับการอธิษฐานของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปคริสตจักรเราอย่าไปรบกวน คนบางคนที่กำลังสงบใจอธิษฐานนะครับเพราะว่าเขาเองมีความรู้สึกว่าเขาได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าที่นั่นครับ